ซึ่งเนี่ยผมมันโอกแบบนี้เลย
กับ
เนี่ยแหละมันโอกแบบนี้เลย
ความแตกต่างคือ
เนี่ยครับเนี่ยเหมือนคนเนี่ยเหมือนคนมันอยู่เลยมันอยู่สั้นๆมันอยู่นั้น
ใบ กับ
ซึ่งนี่ผมมาจากล่างมันมาแบบนี้เลยดูเลยยอดประบุญนั่นพูดเล่ พูดเล่ยอดประบุญ
นะครับใบยาว
ดูเลย ดูเลย
นะครับ
เกี่ยวปัดปัดนี่เกี่ยววะ
โอ้ ลองดูนะครับนี่คือ
เนี่ย
ขนาดใบนะครับ ใบเกี้ยวนะครับ
เป็นมันเลยนี่เกี่ยววะ บุตรกิ้ง
โอ้ ใบเนี่ยนี่คือใบจุดไม้ซึ่งนี่ใบเก่า
เนี่ยไม่เขาเนี่ย
กับนั่นคือใบเก่า
นี่หมอกไหม
ซึ่งมาดูใบจุดไม้จะยาว นะครับแต่ละกิ่ง
นั่นแหละ แล้วรถขาใจเรื่องขาปนยารถเมื่อคนเดือนผลระมุน
ครับ
ก็นี่ทุกวันมันก็มาต้องว่าที่มาวันหัวเดือนละครั้งเนี่ย
นะครับ
เมื่อคนเมื่อก่อน10 วันต้องผลเราไม่ดูแลไม่ดีกับพืชนี่
นะครับก็ ถือว่ามาตกตั้งแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมสวนนานุ่งนะครับทุเรียนหลังจาก ใจ ระบบ IAT ไปนะครับเป็นไงบ้างครับนานุ่งทุเรียนหลังจากใจปุ๋ย IAT ไป
เนี่ยกับเนี่ยผมใจกบซ้ำบ่ดีกบซ้ำเดี๋ยวว่าลันปูนออกมาให้ซึ่งเนี่ยผมมันโอกแบบนี้เลย
กับ
เนี่ยแหละมันโอกแบบนี้เลย
ความแตกต่างคือ
เนี่ยครับเนี่ยเหมือนคนเนี่ยเหมือนคนมันอยู่เลยมันอยู่สั้นๆมันอยู่นั้น
ใบ กับ
ซึ่งนี่ผมมาจากล่างมันมาแบบนี้เลยดูเลยยอดประบุญนั่นพูดเล่ พูดเล่ยอดประบุญ
นะครับใบยาว
ดูเลย ดูเลย
นะครับ ตอนนี้ใบยาว กว่าเดิมเยอะนะครับตอนนั้นการแนะนำนะครับมาวัด
ดูเลย
ขาดินให้นะครับ
วัดกันที่เรียบร้อย
แล้วก็แนะนำไอ้ตัว ปรับสภาพดินไปนะครับนี่คือใบยาวนะครับ ยาวกว่ามือเหลานะครับแต่ละตอนเมื่อ ลองมาดู
มันได้มันก็มา
แถวกลางๆนะครับ
เนี่ยนี่ซึ่งเลยว่าตัวอะไรจ้ะ
นะครับ ยอดแดงเม็ดเลยนะครับ ตอนนั้นมาสภาพกับใบ การนี่ตะกี้นะครับนานุ่งตอนนั้น
มันอันว่ามัน คือ
นานุ่งลองมือคว้ามือวัดแรกครับ
มันกูละเรื่องกันเลยมันกูละเรื่องเลย
กับนี่คือกับหมอนทองนะครับนี่
เรื่องนี้ เมื่อก่อนนี้โยยปนี้
กับ คือใบจันในคือใบเล็กนะครับใบจันแต่ว่าก็ไม่
เมื่อก่อนนี้ ซึ่งพอมาจากหลัง หมอประมาณนั้นเลย
กับ แต่ละแถวเป็นปณีเหมือนกันเลย
เนี่ย คือเมื่อก่อนผมไม่ใช่ได้เลยนี่เนี่ยมันคือมันน่าเดินเลยทั้งวัน
ครับตอนนี้ก็ใบเกี้ยวร้อยนะ
เนี่ย
ครับนี่แตกหยอดร้อยเลยนะครับ นะครับแต่ละแถว
ดูเลย ท่านปีเลยนี่ช่วยคือคิดละปีเลยว่าโน่มูราตีนี่เนี่ยมูราตีไปยัง
ครับเดี๋ยวได้ดูมูลจักกิ้งนะครับลองดูจัด ใบยาวนักนะครับ เนี่ยนะครับแต่ละตอน
ดูเลยตอนนี้แหละคนเออ เดี๋ยว
นะครับนี่แต่หยอดช่วยใบเกี้ยวนะครับ ใบเกี้ยวช่วยมันเลย นะครับ
นวลปรับนี่มูดังกิ้งบ่มันก็
กับมุนตกิ้งก็ช่วยเนี่ยแต่หยอด นะครับ เนี่ยลองดูนะครับใบความเคี้ยวนะครับ
ดีเลยเราก็เรียกเลย
อ๋อนั่นนี่ว่าตอนเช้า กับเนี่ยตอนเย็นนี่ลมพัด
ดีเลยเราพูดเลย
สักนิด โอ้
เกี่ยวปัดปัดกินเหรอ เกี่ยวปัดปัดนี่เกี่ยวอ่ะ
โอ้ ลองดูนะครับนี่คือ
เนี่ย
ขนาดใบนะครับ ใบเกี้ยวนะครับเกี้ยวต่างตอนเลย นะครับเนี่ยใบลองดูนะครับ ลองดูเนี่ย ความเคี้ยวนะครับลองดู
เป็นมันเลยนี่เกี่ยว
นะครับก็ ถือว่ามาตกตั้งแล้วนะครับนานุ่ง
เราแล้วรถขาใจเรื่องขาปนยารถเมื่อคนเดือนผลระมุน
ครับ
ก็นี่ทุกวันมันก็มาต้องว่าที่มาวันว่าเดือนละครั้งเนี่ย
นะครับ
เมื่อก่อน10 วันต้องผลเดี๋ยวคุณว่าป่านนี้เราไม่ดูแลไม่ดีกับพืชนี่
ครับ
ถึงนั้นเลยแต่ว่าได้ไปหาละผลว่าเออผลเห็นคุณมันแรงตัวโอเคจริงงาน
ครับ โอเคนี่ใบเกี้ยวนี่เลยนะ
นู่นมันจะกิ้งคือแลไม่ใช่โอ๊กแล้วว่ามันกิ้งว่า
ใบเยอะใช่ไหมครับ
มันตองนะ
ครับ เนี่ยแต่ละตอนเหมือนกันเลยไม่ว่าไปตอนไหน เอาเนี่ยตอนนี้มูลทรัคกิ้งใช่ไหมครับ
มูตะกิ้ง
โอ้ ใบเนี่ยนะน้องนะ
มูตะกิ้ง
นี่คือใบจุดไม้ซึ่งนี่ใบเก่า
เนี่ยไม่เขาเนี่ย
ครับนั่นคือใบเก่า
นี่หมอกไหม
ซึ่งมาดูใบจุดไม้จะยาว นะครับแต่ละกิ่ง
นั่นแหละ
ไม่ว่าจะไปกิ่งไหนนะครับนี่คือใบเก่านี่คือ ใบจุดไม้จะยาว นะครับนี่คือใบจุดเก่า นะครับมูลสักกิ่ง นะครับแต่กับใบจุดไม้ ลองดูนะครับใบนัก
นี่
ใบ
คิดว่า
มัน
โอ้ยดุงดิงเลยต้องเกี่ยว
กับอ้อยตั้งดินเลยกับใบมีน้ำ
นั่นเลย
นะครับ เนี่ยมาดูได้ชัดเลย
มาเลยมาเลย
นะครับนี่คือใบเก่านะครับสั้นๆนี้ หลังจากที่ว่าป
นั่น ปรับดินเสร็จแล้ว
รับสภาพด้วยกล้อง IAT นะครับ นี่คือใบไม้นะครับมูลซักกิ้ง ไม่ว่ากิ่งไหนก็เหมือนลองดูข้างในมันจะสั้นนะครับ จุดไม้นี่จะยาว นะครับลองดูนะครับลมพัดติ้ง
เนี่ย นี่เลยนี่จุดนู้
นั่น
เนี่ยพอมาออกลัง
คือใบลังนะครับ
นี่ครับ
โอ้ใบยาวนะครับ
นี่เลยนี่เมื่อก่อน
กับอันคือใบก่อน เป็นแบบนี้ตกกิ่งเลยนะครับนะน้องนะ
นั่นแหละปัจนั้นนั่นพ้นเรื่อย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 ตัวเรื่อยเรื่อยผม
กับ
บอกว่าอะไรต่างวันนี่
<laughs> บาดใจแล้วนะครับตอนนี้งามตกต้นเลย
นั่นเดินตุ๊กตังนะ
กับ โอเค
นั่นไปเลยแหละ
ครับ ครับเดี๋ยวก็ได้บำรุงกันต่อไปนะครับต่อไปกับปรับเป็นชู้เดินนะครับ
มันจะเอ็ดหมดกันมันอยู่ใต้โคนกันนั่นนะคนมันทำรังมัน
ครับ ได้ โอเคนะครับนานุ่งเดี๋ยวคอยมาเยี่ยมกันแล้ว
ครับ
ครับครับ
จุดลังเดียวยังใช้ชุดเดียวเลยได้ทบไปนั่นเลยทีลัง
ครับครับเดี๋ยวรอบหลังก็ได้ปรับสูตรไอ้สูตรใส่สูตรต่อไปนะครับ โอเคนะครับ